สวัสดียามเช้าครับผม กราบสวัสดีพี่น้องทุกคน ไป มาเอาปลามาเนี่ย น้ำแห้งแล้ว ไป ไป หอยปังหลายเด้อ เอาปล่อยไว้หลายเด้อ ไปครับผม รับชมกัน ตึกแหยามเช้าๆ พี่น้อง 9 โมง สวยละ ไป สวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจ แล้วก็ทางช่องทางยูทูบครับผม บ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าล่ะ ไปรับชมกัน เอาหว่าน หว่าน หว่าน ถือกะละมัง เดี๋ยวพ้อกันนะผม ไปรับชมกันเลย แห้งแล้วครับผม มารับชมกันเลย เอาปลาไปปล่อยหนองล่างกันครับผม ปลาบึกมันสิตายแล้ว มันเหลือแต่โตแล้ว เออ มาพี่น้อง โอ้ย แหก็แหขาด มันสิได้ปลาวะเนี่ย นี่ครับ แห้งแล้ว สาขุดปีไก่ โอ้ย แห้งหมดแล้วพี่น้อง
พี่แม่โทรศัพท์มาลงมางมกัน
แล้วพี่ น่าจะลึกพี่ ลงมาเนี่ย มันสิได้ป่ะเนี่ย เอาเพื่อน บางคนจะหว่านแหเด้อ ผมถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยผม พี่เดี๋ยวตรงนี้ เอานี่ก่อนเนี่ย นี่ นี่ เอามงคลหินเนี่ย มงคลหินเนี่ย นี่ นี่ มงคลหินมึงเนี่ย ลงใส่กัน นี่ เอามึงนี่ เออ นี่ละ นี่ เอาเนี่ย เออ เออ หนึ่ง สอง <laughs> เอ้า ยังสิงมได้ยังไงเนี่ย มีแต่หินเนี่ย
มึงงมบ่ได้เลย แหบ่มีเผา
โอ้ หินแม่ หินไรเลยวะ โอ้ย บ่มีปลาหรอก อาจารย์ เฮ้ย
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้วบ่
ยังออก
ปลา
โอ้ มันก็ออกได้ตัวนี่ โอ้ย เนาะ ปล่อยเลย เอาพี่น้อง มาดูนำกันนะ เออ น้อยเก่า อะ เหมา 3,000 ก็บ่ได้ดอก ขาดทุน เดี๋ยว เดี๋ยว เบาๆ อย่าลากแฮงไหลแฮงขาดอยู่
โอ้ย บ่
เออ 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 เอามา มา ใส่เลย เออ นี่ ตัวหนึ่ง ไปแล้ว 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 จำแล้ว จำแล้ว เร็ว เร็ว เออ จำแล้ว จำแล้ว ตัวนี้ดิ เออ นี่ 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 เออ เทียน เทียน พี่น้อง ปลานิลหน่อย
เย็บ ปลานิลนี่วะ
อ้าวมันก้อยอันนี้เฮา
ลงมา โอ้โหตาย
มึงจะดูเงาเนี่ยนะ ไงละ
พ่อปะ
มัน
มือแล้วเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆเฮ้ยนี่ขาด บ่อยากไม่ขาดนะ
ไว้ฮือปุ๊บมันบอลปุ๊บตรงไหนจะแล่นใช่เด้อ
เอาสิจับให้เอา ค่อยๆเฮ้ยกันเด้อเดี๋ยว เออนี่ละมันจะบ่ขาดนะ ไปเนาะ เบิ่งกันยาวๆครับจัก 2-3 คลิป ไป มาแล้วเนี่ย
นัวบอนัวบอ
มาแล้วนี่พอได้ก้อยเนี่ยจำนี่กำลังก้อยพี่น้องกับต้มเพีย มานี่แหละเอานี่ยันปลาบึกไปเห็นมันวะ
มันใหญ่โพดครับ น้ำมันไหล
โอ้ยได้ยันมันจะขาด เออนั่นละ โอ้ยเหี้ยไหม เฮ้ยนี่
น้ำมันไหลโพดครับ
ฮะ มาได้ไหมเดี๋ยวปะ เออนี่เอาสิ นี่เนี่ยซื้องาเผาเนี่ย
จวดโอ้
โอ้ บอกเลย เอ้ยนี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้วติดปลาบึกปลาบึก
มันดังที่เขาแน่เนาะ ว่าแล้วผู้สาวมันบีบมือแล้ว
เฮ้ยเอา
ขอ
คอไงวะโอ้ไงดีวะ คอ โอ้ยหามึงไง
มันบ่ถือเด้อ
คือตัวไงวะปลาคอคือตัวไงวะ เดี๋ยวเอาของมุมนี้นะเดี๋ยวทีคันได้ปลาบึกจับขึ้นไปว่าเท่าไง
ปวดมือนะ
เดี๋ยว
ไอ้นกดิ
เออเอา พออัน22พี่น้อง
โอ้งมดีๆ
ช่วง